สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันอังคารนะครับวันนี้สีชมพูนะครับวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะครับวันอังคารนะวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับตรงกับวันลอยกระทงด้วยนะครับวันนี้นะวันลอยกระทงของประเพณีของคนไทยนะครับ ก็ลาวสตาร์ก็จะมี ทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา3 โมงบ่าย 3:45 นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็ กดติดตามก็คือจะได้ไม่พลาดนะครับในคลิปต่อๆไปกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทรัพย์มีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับ เราก็มาชมกันหน่อยเลยว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างที่น่าสนใจไหม ถ้าไม่สนก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ครับ ลาวสตาร์นะครับจดเอานะครับเด่น1 2รอง3นะครับเน้นที่1กับ2นะครับตัวรองคือ3นะครับ1อะไรเรามาจับคู่กันสิ1 4นะครับ4 1นะครับ1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 8 8 1นะครับ ส่วน2ก็คือ8 2 2 8 8 7 7 8 8 6 6 8 8 5 5 8 8 4 4 8นะครับ1 4 4 1 5 1 1 5 6 1 1 6 7 1 1 7นะครับ8 1 6 8นะส่วน2ก็2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2นะครับ ตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นๆกันไปนะครับ เน้นตรงตัวรูดนะครับสายรูดนะเอา3ไปพิจารณาก่อนนะครับ มีชาวบ้านเขาให้3ไหม3ชนกับใครไหมถ้าไม่ชนไม่อะไรก็มามองที่1กับ2นะครับประมาณนี้ก็สายรูดนะครับสายวิ่งก็เหมือนกันนะครับ1กับ2นะครับ ส่วนเจาะเนี่ยนะ ขอเน้นที่1ก็แล้วกันนะครับ เนี่ย1นะ ใครชอบ1ก็จัดไปครับ ส่วน นี่ก็ตามนี้ครับผมตามนี้นะ ชนชอบคอยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเพราะมันมีให้เราชมทุกวันอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องง้อไม่ต้องแคร์ประมาณนี้โมโหหงุดหงิดก็พักก่อนนะครับไปตั้งสติก่อนใจเย็นๆแล้วค่อยมา ต่อนะครับประมาณนี้นะขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีบ่าย 3:45นะครับไม่รู้จะเป๊ะหรือเปล่า เดี๋ยวนี้มันชอบเลทไป46 47นาทีแล้ว ชอบเลทออกไปประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ